สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ ปี้อ้ายครับผม <coughs> เหมือนเดิมนะครับ แลงแล้วนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนู แกงสะแลนะครับ ปี้อ้ายครับผม บ่ฮู้ว่าตังอื่นตังไก๋เปิ้นฮ้องว่าหยังเนาะนะครับ ตะกี้มาบ่ตันสักกำนะครับ อันนี้ก็เป๋นสะแลบ้านเฮานะครับ นี่มะเขือส้มเนาะ ปลาดุกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูส่วนผสมแล้ว อันนี้ใส่หยังไปบ่ล้ำนี่ เอ้า ก็มีหยังเนาะ
อันนี้เฮาก็ใส่กระเทียม พริกแห้ง แล้วก็ห่าแห้ง
อ๋อ สามอย่างได้แหละ
สามอย่างอยู่ เดี๋ยวก็ใส่กะปิเหีย
อ๋อ ครับ
กะปิแก๋งห้าน้ำ กะปิแก๋งห้าน้ำ
โอ้ แกงสะแลวันนี้เฮาจะแกงใส่ปลาดุกเด้อครับ ปี้อ้ายครับผม
เจ้า
นี่
เขือส้มเอาออกมาแล้ว
มะเขือส้มมาแล้วครับ อ้าวครับ ต่อไปเฮาก็
ต่อไปก็ใส่ห้าน้ำลงไปเลยเจ้า
เห็นไหม แกงสะแลสูตรนี้จะมันเปรี้ยวๆ นะครับ ปี้อ้ายครับผม เฮาจะมีส้มมะขามด้วยแหละว่าแหละ
ส้มมะขามสุกกับมะเขือส้มเจ้า
น้ำพริกเฮามีเอี้ย
น้ำพริกมีอยู่อี้
โอเค ง่ายๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวเราดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับ ปี้อ้ายครับผม หลังจากเฮาโขลกพริกแล้วก็ตั้งน้ำเดือดๆ เนาะ
เอาใส่ลงไปเลยเจ้า
นี่ เอาน้ำพริกเฮาใส่ลงไปเลยครับ ปี้อ้ายครับผม ล้างครกแข็งนิดนึงนะครับ ต๋ามสไตล์วิถีเฮานะครับ ปี้อ้ายครับผม <coughs> โอ้ โควิดเหมือนกันนี่ ปี้อ้ายสังเกตดูนะครับ สูตรน้ำแก๋งประมาณว่าแก๋งแบบแก๋งเมืองๆ บ้านเฮาเนี่ยจะใส่หยังบ่นักนะครับ แต่รสชาติมันออกมานี่ โอ้โห บ่ใจ้ธรรมดานะครับ ปี้อ้ายครับผม อย่างแก๋งสะแลเฮาเนี่ย มันจะแบบเปรี้ยวๆ หน่อยนะครับ มันจะ เวลาเฮาหีบน้ำ น้ำมันจะล่ายนะครับเนาะ <laughs> อันนี้สูตรตังวิถีเฮานะครับ ใส่แผวบะเขือส้มมุ่นนะครับ
กิ๋นนักก็บ่ลำ
เอ้า จะเอาใส่พระเอกเฮาลงไปเลยนะครับ
สะแล
<laughs> สะแลนะ คนไทยฮ้องว่าใดนี่
<laughs>
สะแล มีได้วะ ถ้าบ่มีเนาะครับ นี่ สังเกตดูเขา ป๋าเขาจะบ่ใส่เตื้อนะครับ เพราะว่าสะแลเฮาเนี่ย เปิ้นจะมีแบบ เปิ้นจะแข็งๆ หน่อยนะครับ เฮาก็ต้องต้มหื้อเปิ้นเปื่อยๆ ก่อนนะครับ โอเค เฮาตั้งหื้อสะแลเฮาสุกเลยนะครับ เดี๋ยวเฮาใส่ป๋าไปนะครับ <coughs> อ้าว เดี๋ยวจะหื้อเฮาตั้งสักพักนะครับ ปี้อ้ายครับผม เฮาก็จะใส่
ใส่มะเขือส้มลงไปเลยเจ้า คือมันมีความเปรี้ยว กับใส่หัวป๋าไปก่อน เออ หัวป๋าไปก่อนสุกแล้ว
หืม
ใส่มะเขือส้มสักกำ เดี๋ยวเราจะใส่หัวป๋าเจ้า หัว
เอ้า ต่อไปเฮาใส่
ใส่ป๋าไปเลยเจ้า
โอ้โห ปี้อ้ายครับ แกงสะแลนะครับ
ใส่ปลาดุก
มันแกงใส่หยังได้พ่องนี่ แกงสะแลนี่
ใส่ป๋าเนี่ย ป๋าแห้งว่ะ
ป๋าแห้งกับเน็ตเหรอครับ ปี้อ้ายครับผม โอ้โห แต่รสชาติมันจะแบบเผ็ดแสบร้อนเด้อปี้อ้ายครับผม มันจะเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แล้วก็แบบ หั่นยังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเฮารอป๋าเฮาสุกกำนะครับเด้อ อ้าว ต่อไปเฮาใส่หยัง
ต่อไปเฮาก็ใส่
น้ำมะขาม น้ำมะขาว
น้ำมะขาว
เลย
มันบ่ก็มะขาวนะเนาะ
คนติ้ว
น้ำมะขาม
น้ำมะขามส้มเฮานะครับ มะขามส้ม มะขามเปี๊ยะบ้านเฮาเนี่ยครับ เฮาเนี่ยได้ขึ้นมาแบบนี้ เฮาเอาตักน้ำฮ้อนใส่มันก็อ๋อ
ตักน้ำฮ้อนใส่
ตักน้ำฮ้อนเยอะๆ นะครับ
กวนๆๆ
คือแต่มันหอมมากเลย มันจะเหมือนประมาณแบบ รสชาติจะเหมือน อาจจะเหมือนแป๊ะซะเลยนะ มันเนาะ มันจะแบบ
เจ้า แล้วต่อไปก็ใส่
ส้มๆ
อูมามิอ่ะ
อูมามิ เออ ห้ามผ่อเร็วเด้อ โอ้โห ปี้อ้าย
เมื่อกี้แล้วเราก็จะปิดไฟแล้วนะเจ้าเนาะ
จิ้มแล้วไง อูมิใส่ละ อ๋อ
ใส่แล้ว
อ๋อ จิ้มอ่ะ
ปิดก่อน
อ่ะ ตามใจแม่ครัวล่ะ บ่เขาบอกเลยเด้ ตะรือ
ใส่ส้มหน่อย แล้วแต่เฮาชอบเปรี้ยวเนาะเจ้าเนาะ
ความชอบ โอ้
ใส่หมดเลย
ความเปรี้ยวต้องมาเด็ดนะครับเด้อ แนะนำให้ใส่ส้มมะขามนะครับเด้อ
นะ เอา เรียบร้อย
ครับ จะใดน้องขอฝากนะครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับ แกงสะแลบ้านเฮานะครับ จะกดติดตามเนาะ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวและครอบครัวด้วยนะครับ วันนี้หากมีหยังผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับ ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ